ในคลิปนี้ครับก็จะมาสอนวิธีการตัดภาพนะครับ อันนี้คือรูปภาพที่เราวางมานะครับ ไม่ได้ทับกับงานชิ้นงานนะครับ คือมาวางไว้ตรงนี้เลยนะครับ คราวนี้รูปภาพที่เราต้องการนะก็คืออยากจะได้แค่ส่วนตรงกลางแค่นี้พอนะครับ ส่วนที่เป็นถนนเส้นๆ วิธีเราใช้งานเราก็จะใช้เครื่องมือตรงนี้ครับที่สองเครื่องมือแรกเนี่ยคือการย้ายนะครับ เป็น move tool นะครับ ก็คือเอาไว้ย้าย คราวนี้เครื่องมือที่สองนี่คือเป็นการเลือกนะครับ ก็คือจะมีเลือกสี่เหลี่ยมวงกลมนะครับ เป็นเส้นMarquee tool นะครับ ก็คือแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะครับ สมมติว่าเราเลือกแบบสี่เหลี่ยมนะครับ เราก็ลากเลย เห็นไหมครับ คลิกซ้ายค้างลาก เห็นไหมครับ สมมติว่าเราจะลากเอาแค่เป็นแนวตั้ง เอาดูเป็นแนวตั้ง เราก็ลาก ก็กดคลิกขวาครับ เราเลือกคำว่า layer via copy ตรงนี้เป็นลูกตาเห็นไหมครับ ใน layer 0กับ layer 1 layer 0ก็คือรูปเต็มๆนะครับ ให้เราปิดลูกตา layer 0เห็นไหมครับ ก็จะเห็นส่วนที่เราตัดมา เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลือกที่ layer 1แล้วก็ไปที่ move tool นะครับ เราถึงจะขยับชิ้นงานนี้ได้ นี่แบบนี้ นี่ก็คือวิธีการตัดรูปภาพนะครับ เราก็ delete ทิ้ง ส่วนเราไม่เอาละก็กด delete layer ทิ้งไปเลย สมมติว่าเราอยากได้เปลี่ยนใหม่เป็นวงกลม ก็เลือกไปที่วงกลมนะครับ อันนี้ก็เป็นวงกลมเลย ก็กดคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกเหมือนเดิม เราก็จะได้พื้นที่เป็นแบบวงกลมมา โอเคนะครับ นี่แบบนี้ แต่วงกลมที่เราวาดไปเมื่อกี้เราทิ้งไว้ก่อนนะครับ วงกลมนะครับ สงสัยว่าตรงนี้กดยังไงใช่ไหมครับ ให้เรากดคลิกซ้ายค้างไว้นะครับ เครื่องมือจะขึ้นมาเพิ่ม ลองสังเกตตรงเครื่องมือดีครับ มันจะมีลูกศร ถ้ามีลูกศรตรงนี้แสดงว่ามันมีเครื่องมือซ่อนอยู่ข้างในอีก เนี่ยวงกลมที่เราวาดมาเนี่ย มันจะเป็นวงกลมแบบ เป็นวงรีนึกออกครับ เป็นวงรี มันไม่ใช่วงกลมเลยนะครับ เราสามารถresize ได้จากวงกลมแบบไหนนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะได้วงกลมนะครับ แบบวงกลมเลยครับ ให้เรากดชิปค้างไว้นะครับ กดชิปก่อนนะ กดชิปก่อน เสร็จแล้วกดคลิกที่เมาส์นะ คลิกซ้ายค้างไว้ แล้วก็วาดนะครับ มันจะได้วงกลมพอดีเป๊ะเลยแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ย้ายได้นะครับ ว่าเราจะเอาจุดไหนนะครับ จะเอาจุดไหนเรากดคลิกขวาเหมือนเดิมครับ ก็กดลูกตาปิดตรงนี้ ก็จะได้วงกลมมาเอาไว้ใช้งาน ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลบทิ้งไปก่อน อันนี้ก็คือเราเลือกบางส่วนของรูปภาพมา แต่ถ้าเราจะ crop รูปภาพนะครับ ให้เรากดที่เครื่องมือ crop ภาพครับคืออันนี้ ครับ เสร็จแล้วเราก็ crop ภาพก็คือ ย่อภาพ เอาแค่ส่วนที่ต้องการ นะครับเมื่อกี้คือการตัดภาพส่วนใดส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือการ ย่อภาพนะครับแบบนี้ แต่ถ้าเราย่อเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ย่อเลยนะครับ ถ้าเราจะกลับไปที่จุดเดิมมันไม่ได้ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนะถ้าเราจะย่อกลับไปที่จุดเดิมให้เรากด Ctrl Z นะครับ กด Ctrl Z ครับ มันถึงจะกลับไปที่รูปเดิม โอเคนะครับ นี่ก็คือวิธีการตัดรูปภาพแบบเบสิกนะครับ